สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เดี๋ยววันนี้นะคะกบจะพาเพื่อนๆไป เอ่อร้าน เบอร์เกอร์คิงอ่าทุกคนคะมีปัญหาไหมเวลาที่มารัสเซียเนี่ยภาษาก็พูดมาได้คนขายก็ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ค่อยได้ รูปภาพก็ ชี้ยากอันนี้วันนี้เดี๋ยวกบจะไปแนะนำการกด เอ่อกดตู้ที่สามารถซื้อได้เองแต่ต้องมีบัตรธนาคารนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปกดกัน เดี๋ยวกบจะสอนวิธีกด นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปกิน บิ๊กคิงเออเบอร์เกอร์คิงนะคะจะไปสอนวิธีกด ว่า กดสั่งอาหารนี้เป็นยังไง นะคะแต่ต้องมีบัตรนะคะเพราะมันใช้บัตร เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยไปถึงที่ร้านแล้วเราจะไปสอนกดกันเลยจ้าเดี๋ยวพาน้องๆไปกินด้วยจ้ะ วันนี้เรามากินบิ๊กคิงค่ะ บิ๊กคิงของประเทศรัสเซียนี่เราจะกดตู้นี้วิธีการกดนะเดี๋ยวจะสอนเพื่อนๆกด บิ๊กคิงบิ๊กคิง เบเกอร์คิงบิ๊กคิง นี่เดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธีการกด สั่งของด้วยตู้นะจ๊ะ อืม กดตรงนี้นะ เริ่มต้น เราก็จะถามว่า คุณจะเอากลับบ้านหรือคุณจะกินที่นี่ เราก็เลือกมามีภาษามีภาษานี้แล้วมีภาษาอังกฤษนะ อืมจะเลือกอะไรก็ นี่ แล้วก็ฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีให้เลือก มีมีเป็นชุด นะคะมีเป็น นี่เฟรนช์ฟรายมีน้ำจิ้มมีไอติมมีสลัดมีน้ำนี่ สามารถเลือกได้เราก็เลือกไปเลยสมมติว่าเราจะเลือก อ่ะน้ำมันก็จะเป็นน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็เลือกมาอย่างโค้ก นี่มันก็มีขนาดร้อยเก้าบาทจะบอกราคาเราให้เรียบร้อยเลย เสร็จปุ๊บ หนึ่งแก้วอ่าแล้วเราก็ ถูกต้อง กดลงนี่ แล้วก็ถ้าเราจะเป็นนี่เฟรนช์ฟรายกดเฟรนช์ฟรายนี่ก็จะมีเฟรนช์ฟรายให้เลือกเพียบเลยเห็นปะ จะมีราคาบอกถ้ากดเข้าไปก็จะมีขนาด นี่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ถ้าเราไม่เอาเราก็กากบาทไป แต่ถ้าเราเอาเราก็จะเลือกถ้าบวกก็บวกไป ถ้าไม่เอาก็ลบไปเหลือหนึ่งก็แปดสิบเก้าบาทเงี้ย นี่ นี่ราคารวมยอดแล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทละอ่าอยากกินไก่แล้วก็สั่งไก่นี่ สั่งไก่นี่ก็จะมีอย่างนี้นะคะ มีขนาดมีอะไรด้วย นี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เราเลือกซอสให้เราเลือกมีบาร์บีคิวมี บาร์บีคิวนี่ซอสมะเขือเทศเลื่อนจะได้ เยอะแยะเลยมีให้เราเลือกเลื่อนลงเลื่อนกลับได้ ไม่เอาก็เน็กไม่เอาก็เน็ก ไม่เอาก็เน็ก นี่มันจะกลับมาที่เดิมเสร็จปุ๊บนี่เจ็ดร้อยกว่าบาทถ้าเราต้องการแล้วก็เอาเลยจ่ายตังค์ เช็คก็มันก็มีข้อความให้เช็คนะคะ หนึ่งสองสามจ่ายตังค์
นี่คือสองร้อยแปด
ไม่ต้อง
ไซเบอร์แบงค์เหรอ
จะไปแบงค์นี่เราก็จะถามว่ากดตรงไหนใส่ตรงไหนจ่ายตังค์
อืม
ง่ายง่ายง่าย
ไหล
ง่าย zip code แปด
อืม
สองห้า ตึงตึงตึงง่ายๆนะ ง่ายๆค่ะได้กินแล้วค่ะ เติมด้วยบัตรค่ะ บิลก็จะออกมาปุ๊บ แววไปรับของค่ะ กลับบ้าน
นี่ใช่ไหม
อ่า
เอ้า
ไม่ตรงตรงเขียวกดตรงเขียวค่ะ
นี่เหรอ
อ่าใช่ นั่นน่ะเบเกอร์อ่าไก่กุ้ง
เอากุ้งดีกว่า
กุ้งก็เลยมาแล้วนะคะมีแค่นั้นอ่ะกุ้ง
อ๋อมันเป็นถังเลยด้วย
นี่ไงมีเป็นตัวด้วยอ่า เป็นถาดถาดแล้วกี่ตัวกี่ตัวมันก็เขียนไว้
หกร้อยอันนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ค่ะอันนี้เราก็กดบวกหนึ่ง
จ้า
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วก็เน็กต่อไปเอาอะไรอีก
แล้วก็ซอสอันนี้คืออะไร
ซอสเหรอ
อันนี้
อันนั้นบาร์บีคิวอันแรกบาร์บีคิวอันที่สองชีสอันที่สามไอ้นั่น
อันนี้คือ
อ่าบาร์บีคิว
มะเขือเทศใช่ไหม
อ่าข้างหลังมะเขือเทศ
เอานี้ดีกว่าเอาอันนี้ด้วย
มะเขือเทศอยู่ด้านหลังสุด
แล้วก็
ตรงกลางชีส
เอาชีสไปดีกว่า
อืม
เสร็จ
มะเขือเทศอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
อืม เอาอะไรอีกจ๊ะ
น่าจะพอแล้วพอแล้วพอแล้วหนูก็กดตรงนี้ใช่ไหม
อ่าพอแล้วก็กดกลับบ้านนะ
แล้วก็กด
เขาก็จะดูว่าถูกต้องไหม
แล้วกดเป็นสีเขียว
กดจ้ะ
นี่มันง่าย
แล้วก็ข้างล่างซ้ายเออจ้ะ
อันนี้คืออะไรออกแล้วก็กดตรงนี้
แล้วก็ให้เลือกว่าเราจะเลือกกดจ่ายแบบไหนเออมีเงินสดมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้คือจ่ายการ์ด
แตะค่ะ ใส่สลิปโค้ดค่ะรอสักแป๊บนึง
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องใส่อ่ะ
ไม่ใส่ก็ดี
ไม่ถึงพัน
อ่า อ่า
แล้วก็รอใช่ไหม
รอค่ะได้บิลแล้วค่ะ อ่าโรฉีกตรงกลางนี่นะคะเขามีที่ฉีกปุ๊บอย่าแบบเปิดตรงนี้นะมันน่าเกลียดนี่มีที่ฉีก นี่โล เป็นฟรายรุ่นใหญ่ๆอร่อยนะคะนี่
รักถึงเขาอีก มีหลักฐานที่สำคัญ
เบเกอร์
น้องชายสั่งแค่เบอร์เกอร์ไม่ได้สั่งเฟรนช์ฟราย
เบเกอร์ไก่
อ่า
มีซอสด้วยนะมีซอสด้วย ซอสมะเขือเทศ
อืม
นี่ค่ะโล
อ่ะกินโชว์นี่เป็นไงว่าฟิน ฟินเวอร์ เออ ไก่นี่เป็นไงอ้า
อร่อยอร่อย
อร่อย
โอเคค่ะกินได้
ท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ